Like that exclusive performance video ว่ะแก โอ้ โอ้ มันจะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากดูจากการคาดคะเนแล้ว ทำใจไว้รอเลยจะไม่ได้ฟังจนจบหรอก ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเปิดมาแล้วจะได้เห็นอะไรแบบนี้ โอ้ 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 สะใจว่ะมันสะใจขนาดเนี้ยนี่ยังไม่ได้เริ่มร้องคำแรกเลยนะทำข้อตกลงกันก่อนแล้วไงอยากอยากจะดูแบบดูไปเลยหรือว่าอยากจะให้มันเป็นดูอันนี้คือเรียวแต่จะให้ Panuwat ฝืนชะตาหน่อย Panuwat ก็จะดูแบบจะจบนี่คือเรียวคือดูไปแล้วหยุดไปเชี่ยมันต้องพักหายใจมากกว่าคนเรา วู้ โอ้ยแม่ช่วยมากเลยจะเป็นไรก็ดีมากตัวภาษาหมดแล้ว อาจจะจะฝืนชะตากรรมให้แล้วกันนะรอบแรก อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้ โอ้อยู่ไซต์การก่อสร้างนะครับ สวยมาก
All those girls know what you need. But I know, I know the way, the way to make, to make sure you never leave. If I come close, baby, would you
Like that
If I give some, would you give it right back?
วันละมีหล่อมาก
Know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you
แบบ smart girl โอ้โห Oh my god นี่ฉันเห็นอะไรเนี่ย Oh my god Oh my god ตาเนี่ยบอดเลยเมื่อกี้ Oh my god Oh my จะดูจะจบจะดูจะจบจะจะไม่จับจะไม่จับคีย์บอร์ด
Know what that means? Make it feel way better than in your dreams.
จะไม่จับคีย์บอร์ดจะไม่จับอ้าว
Like that, like that, how you running right back?
โอ้ย เออ Queen X โอ้โห เออ ครับโอ้โห นาน โอ้ยโอ้ยบาด โอ้โห โอ้ คอสตูมขาวคือที่ <laughs> คือที่ โอ้ย เออ โอ้โห อืม อื ม
To make, to make sure you never leave.
อ้ายปูไต่
Close, baby, would you like that?
กิ๊กกิ้ว
If I give some, would you give it right back?
like that
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
เออ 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 แอคไป แอคอาร์ตไป
That I know where it's at.
โอ้ costume ขาวคือที่
Close, baby,
อ่าลิปดีออมาละ
give some, would you give it?
like that
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
โอ้โห
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
สะใจกูจริง นี่ขนาดเขายังนั่งไม่เสร็จแล้วนะอ่ะให้ดูให้นั่งให้เสร็จเออไปไป ขอวาง ขอวางยาดมก่อน สะใจว่ะ นี่คือ Smart Girl นี่คือ Smart Woman ที่ Oh my god ผู้นำแห่งยุคโลกยุคใหม่ เจนใหม่ ความสำเร็จแห่งธุรกิจ character มันให้อะไรแบบนั้นออกมา ดีมากเลยครับ ดีมาก ชีวิตคนเราแล้ว ในการที่จะได้เห็นอะไรที่เป็นสิ่งสวยงาม ประโลมจิตใจในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจในวันที่คุณโดนขี้นก <laughs> ขี้ใส่ หรือว่าวันที่คุณเหยียบโคลนแล้วชุดมันเปื้อนในวันที่เป็น bad day ของคุณ เปิด Like That ครับ มันจะถูกชำระล้างและชีวิตหลังจากนั้นของวันนั้นมันจะเต็มไปด้วยความสดใสสวยงาม และคุณจะเดินอย่างมั่นใจประหนึ่งว่าคุณดื่ม Nature Gift เข้าไปแล้ว มันจะเป็นแบบนั้น นี่คือมวลอารมณ์หลังจากดู Like That Exclusive Performance Video ครับ